สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ไอซ์ค่ะ
ป้างครับ
คบกันมานานแค่ไหนละคะ
ปี
2 ปีหรือปีหนึ่งวะจำไม่ได้2 ปีกว่า
First impression ของแต่ละคนคืออะไรคะ
ตอนแรกไม่ได้สนใจนางเลย เพราะว่ามีแฟนเก่าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มองเลย
ๆเราชอบเขาเพราะว่าหน้าม้า ใช่
เป็นเอกลักษณ์เหรอคะ
ใช่ใช่แบบเด่นก็เลยชอบ
moment ที่ชอบของกันและกัน
ชอบตอนที่เราคบกับเขาไปแล้ว เรารู้ได้ว่าคนเนี้ยเขา เขิน
พูดต่อพูดต่อ
ก็เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็รับรู้ได้ถึงความแบบอยากจะดูแลเราจริงๆ
ชอบที่เขาเป็นเด็ก แบบดูเป็นเด็กแล้วแบบเหมือนเราได้ดูแลเขามั้ง
ความท้าทายในความสัมพันธ์
มันก็รู้สึกว่าท้าทายไปเรื่อยๆพอเจอเรื่องใหม่ที่ทะเลาะกันแล้วก็ต้องผ่านตรงนั้นไปด้วยกัน
ชอบเวลาเจออะไรพร้อมกันเรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเจอพร้อมกันมันเหมือนแบบได้โตด้วยกันไม่ได้ท้าทายอะไรขนาดนั้น
เคล็ดลับที่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน
ใจเย็นค่อยๆคุยกัน
แล้วใจเย็นจริงไหม
ใจจริงจริงไหมจริงไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน่าจะเป็นแบบ
มันต้องมีคนร้อนแล้วมันก็ต้องมีคนเย็น
เออ
ถ้าเธอเป็นน้ำเราจะเป็นไฟ
ใช่เราจะเป็นไฟที่ลุกโชนอยู่ต้องดับเราให้ได้
เป็นน้ำมัน